ดูเวอร์ชั่นระบบปฏิบัติการ iOS ได้ยังไง ไปที่การตั้งค่าครับ
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ
การตั้งค่า หน้าจอโฮม
เราก็ไปที่เมนูทั่วไปนะครับ
ทั่วไป หัวข้อ
เมื่อเข้าไปที่ทั่วไปแล้วนะครับ
เกี่ยวกับ ปุ่ม
ก็เข้าไปที่เกี่ยวกับ
ชื่อ Lee Channel ปุ่มทั่วไป ปุ่มย้อนกลับ
เขาก็จะแจ้งว่าชื่อที่เราใช้อยู่ในเครื่องเราชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วปัดขวาต่อไปครับ
เกี่ยวกับ หัวข้อ เวอร์ชันซอฟต์แวร์ 14.8
ก็จะแจ้งว่าเวอร์ชันซอฟต์แวร์เป็น 14.8 อันนี้ก็คือระบบปฏิบัติการ iOS นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ง่ายๆเองนะครับ